ดินส้มสีทอง เรืองรองพระธาตุแช่แห้ง น่านนามนี้สั้นนัก แต่ชื่อเสียงกับประจักษ์ก้องลือไกล เรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนของโรงเรียนริมฝั่งวาวิทยา อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านค่ะ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาร่วมแสดงในงานครั้งนี้ ซึ่งโรงเรียนริมฝั่งวาวิทยาเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีนักเรียนทั้งหมด ห้าสิบสี่ คนและครูอีก สาม ท่านค่ะ ซึ่งโรงเรียนก็ติดอยู่แนวชายแดนไทยลาว และในวันนี้เราก็ได้เตรียมชุดการแสดงดนตรีพื้นบ้านสล้อซอปิงของวงลูกน้ำว้า มาให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ หลายๆท่านก็ใฝ่ฝันที่อยากจะไปเที่ยวเมืองน่านนะคะ เมืองน่านเป็นเมืองสงบงามแห่งแดนดินถิ่นล้านนาตะวันออก เป็นเมืองที่อยู่ท่ามกลางอ้อมกอดของขุนเขา แมกไม้ สายธาร เป็นเมืองที่อยู่ มีมีชนมีกลุ่มชนเผ่ามากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเผ่าม้ง เย้า ลัว ไทลื้อ ถิ่น ไทยวนหรือชนพื้นราบ มลาบลีหรือตองเหลือง เหาะและก่อ ซึ่งแต่ละชนเผ่าก็จะมีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง และจังหวัดน่านยังมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ทั้งชื่นชมวัฒนธรรมและดื่มด่ำธรรมชาติ ดังเช่น ดอยเสมอดาวคือผาหัวสิง แอบชิงรักคือผาชู ดูทะเลหมอกคือดอยวาว แสนเหน็บหนาวคือดอยภูคา เดินเมื่อยล้าคือดอยภูแว ล่องแพคือแก่งน้ำว้า ถิ่นปลาคือปากนาย เขาเรียงรายคือน้ำออกรูภูสันเจริญ เผชิญความเร้าใจคือแก่งหลวง ชอบดูดวงดาวคือภูฟ้า ไกลสุดล่าคือชายแดนห้วยโกน เขาสูงโล้นคือถ้ำเวียงแก แลทิวสวยคือขุนสถาน เค็มตลอดกาลคือบ่อเกลือ อยู่เหนือภูเขาคืออุทยานแห่งชาติขุนน่าน ตำนานคนป่าคือมลาบลีห้วยหยวก ทางเกวียนสะดวกคือผาพึ่งภูกระดึงนาน้อย สายน้ำหยดย้อยคือน้ำตกศิลาเพชร หินงอกเป็นเกล็ดคือถ้ำหลวงสะเกิน ดินแดนน่าสรรเสริญคือภูพยัคฆ์ ผู้คนไม่รู้จักคือถ้ำผาแดงมณีพฤกษ์ ช่องลงน้ำลึกคือล่องเรือไม้สายน้ำน่าน ชื่นชมสายธารคือเขื่อนหาดไร่สายน้ำว้า เที่ยวทุกกาลเวลาคือน่านบ้านเรา เมืองแดนดินถิ่นสงบงามนามคนน่าน ร่วมขับ ฐานวัฒนธรรมเลิศล้ำศิลป์ ใจร้อยใจรักธรรมชาติผืนแผ่นดิน ถนอมถิ่นเมืองน่านบ้านของเราค่ะ
สาวซอปินเป็นของเมืองเหนือ ต้อยซอเก้าเครือเป็นของพื้นบ้าน นี่ศิลปิน ของจังหวัดน่านอนุรักษ์พื้นบ้านสืบสานพื้นเมือง สารลอกกับปิน ดีดเข้าเป็นเสียงปฏิภาณกำเมืองออกเป็นซอปืนบานซอครับซอขานในงานครั้งนี้ที่ฟังว่าวิทยา ตั้งอยู่ภูเขา ภูมิลำเนา มีสองหมู่บ้าน ห้วยเม่นห้วยสอนตำบลไหลนานสองหมู่บ้านมีโรงเรียนเดียว แต่ละหมู่บ้านมีผู้นำกรรมการร่วมประสานงานสานใจร่วมเกี่ยวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวเป็นปีเป็นน้องเป็นโรงเรียนขนาดเล็กบ่มีนักเรียนหลาย ห้าสิบปลายหญิงใจนอเจ้า
การฟ้อน แบบทางเหนือนะครับเราเรียกว่าฟ้อนแง้นนะครับซึ่งผมเองก็ก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนเหมือนกันนะฮะซึ่งท่านอาจารย์นะครับที่ นำนำวงมาเนี่ยนะฮะก็ก็ได้ได้กรุณานะครับบอกว่าการฟ้อนเนี่ยคือการฟ้อนแง้นนะครับฟ้อนแง้นนั้นดูลีลานะฮะ สังเกตน้องผู้ชายให้ดีนะฮะ อ่าเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ ซิกแพคก็จะโผล่ออกมา แต่ตอนนี้เอาดู one pack ไปก่อนนะครับคล้ายๆผมเลย อ่ ดูรอยยิ้มนะฮะ สำหรับน้องผู้หญิงนะครับน้องผู้หญิงนี่ก็เคยประกวดถ้าอาจารย์บอกว่าประกวดการร้องเพลงพระราชนิพนธ์แข่งขันระดับประเทศมาแล้วแล้วรางวัลที่ได้รับนั่นก็คือ เหรียญเงินนะครับเหรียญเงินในการร้องเพลงพระราชนิพนธ์ในระดับประเทศนะครับ เมื่อกี้ที่น้องเปียโนนะครับได้ออกมา แนะนำจังหวัดน่านนะครับเราก็พอจะ จับใจความได้ว่าในจังหวัดนี้นะครับนอกจากจะเป็น แหล่งท่องเที่ยว เชิงธรรมชาติแล้วนะครับยังเป็นแหล่งที่มีวัฒนธรรมที่งดงามนะครับซึ่งการแสดงในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันกับการแสดงในทุกๆภาคนะครับที่เป็นความงดงามของน้องๆยุวเกษตรโยธินของพวกเรานะครับได้เตรียมการมาเป็นอย่างดีนะฮะ อ่ะ แล้วในมือผมตอนนี้นะครับก็มีสตังค์ใบละพันนะครับ แต่ว่าที่เอามาโชว์นี้นะครับอาจจะเป็น ตัวอย่างเท่านั้นเองนะครับ ตั้งแต่ใบละยี่สิบใบละร้อยใบละห้าร้อยใบละพันนะฮะท่านสามารถหยิบมาได้หมดเลยแต่ในมือผมนี้นะครับเดี๋ยวจะให้น้องเขาได้ฟ้อนแง้น โดยใช้ธนบัตรนะครับชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะครับ เอามาฟ้อนแง้นทีนี้จะทำอย่างไรครับอาจารย์ วางเลยใช่ไหมครับวางกับพื้นเลยนะครับ ผมจะเอาแบงค์พันเนี่ยวางกับพื้นนะฮะเดี๋ยวจะเล่นกลนะครับแบงค์นี้จะหายไปเลยเอาไม่ใช่เดี๋ยวน้องก็จะฟ้อนแง้นเอาวางตรงนี้เนาะอ่า เดี๋ยวดูวิธีการฟ้อนแง้น ใครชอบลีลานะครับสามารถเดินมาใส่ในกล่องนี้นะครับน้องก็เอากล่องมาให้แล้วนะฮะกล่องมาให้แล้วเอามาดูครับ จะไหวไหมฮะเราลองมาลุ้นกันดีกว่า นี่ ได้ไหม อ่า ถ้าให้ผมฟ้อนแง้นผมจะหัวทิ่มลงไปเลยครับเพราะว่ายากมากเลยนะฮะ ต้องมีพื้นฐานยิม ติกพอสมควรนะครับ อ่ะทีนี้ ใครอยากจะ ทดสอบน้อง ผมว่าคนนี้ดีกว่า ถ้าใบละพันมากวางนะน้องเขาข้ามได้ให้เขาเลยนะ <laughs> เอาใครเอาใบละเริ่มจากยี่สิบก่อนก็ได้นะฮะ เอามาแล้วมาแล้วขออาจารย์สามารถครับโอ้โหด้วยความกรุณานะฮะ ใบละห้าสิบเราเริ่มเมื่อกี้สตาร์ทที่สิบอาจารย์บอกเล็กๆไม่นะฮะ จะไหวไหมลูก ถ้าไม่ไหวนะลูกนะเอาแค่ข้างๆก็พอลูกนะไม่ต้องถึงกับหงายตัวลงมาลองดูดิว่าจะฟ้อนแงนไหวเปล่าอ่า มาดูกัน เดี๋ยวดูน้องเองครับหุ่นเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าสีผิวต่างกันเท่านั้นเอง อ่า ไม่เป็นไรลูกเอาเบื้องต้น ฮะ อ๋อห้าสิบไม่ไหว ห้าสิบไม่ไหวลูกมาอีกแล้วเป็นร้อยเจ็ดสิบกับห้าสิบบวกกันเป็นเท่าไหร่ครับ สองร้อย สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบแล้วนะลูกนะอ่ะวางไว้ตรงนี้ลูก ไหวไหมลูก ไหวไหมไม่ไหวสองร้อยยี่สิบไม่ไหวเท่าไหร่ครับ โอ้โห อาจารย์จะฟังเท่าไหร่มาอีกร้อยแล้วนะลูกนะโอ้โหแล้วอาจารย์ให้ยี่สิบ เป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ยเมื่อกี้สองร้อย สองร้อยยี่สิบบวกกับร้อยยี่สิบเป็น สามฮะยังไม่พออีกเหรอ ฮะ โอ้โหเยอะมากเลย อาจารย์จะสมทบไหมครับอาจารย์สมทบอีกโอ้โหมากันเยอะเลยลูก มาขนาดนี้แล้วถ้าไม่ทำไม่ได้แล้วนะถ้าไม่ทำเดี๋ยวลุงทำเองลูกเอ้ยลำพร้อมๆกันไปเลยลูกมาแต่ถ้าถ้าทำไปได้ไหมเนี่ยได้ไหม โอ้โห ถ้าเราข้างหลังไม่ได้ลูกเราเอาข้างหน้าเลยเรากลับด้านเลยอ่า แล้วทีนี้เมื่อกี้เราหงายต่อไปเราคว่ำเลยลูกคว่ำลงไปเลยคว่ำลงไปได้นะถ้าไม่ได้แสดงว่าซิกแพคเราไม่ดีแล้วลองคว่ำไปดิลูกค่อยๆลงไปอ่า โอ้โหไม่ยากเลยนะ น่ารักมากเลยนะครับก็เดี๋ยวน้องก็คงไปแบ่งกันนะฮะไปแบ่งกันใช่ไหมลูกไปแบ่งกันใช่ไหม หรือว่าเอาคนเดียวเลยลูก ถ้าอาจารย์เปิดมาได้แบงค์พันเลยนึกว่าจะมีแบงค์พันนะเนี่ย แม่ รู้งี้ผมหัดฟ้อนแงนมาตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ย เอาละครับโชว์แล้วครับโชว์แล้วฮะจับตาดูให้ดีฮะ เพลงที่บรรเลงเนี่ยนะฮะ จริงๆแล้วมีการสอดไส้เอาไว้หลายบทเพลงเลยทีเดียวนะครับเนี่ยเต็มหน้ากระดาษเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง อ่ามีเพลงอะไรนะลูกนะเพลงอะไร
ช้างด้วย
อ่านี่เก่งนะเนี่ยจับจังหวะเพลงได้นะฮะนี่เขาบอกเขาเล่นระนาดนะคนนี้เล่นระนาดเดี๋ยวมีเวลาได้ก็โชว์นะฮะเพลงช้างใช่มีหนึ่งบทเพลงเลยบทเพลงช้าง มีชื่อ เพลง สองเพลงแรกเนี่ยนะฮะก็จะเป็นเพลงเอกของของบทเพลงนี้นั่นคือเพลงล่องน่านเพลงกล่อมนางนอนสองบทเพลงนี้แล้วก็ตามติดมาด้วยค้างคาวกินกล้วย ลอยกระทงเพลงช้างเต้ยโขงกล่อมนางนอนสร้อยเพลงล่องแม่ปิง ปุ้งเป๋งนางบัวคำฤาษีลงถ้ำ หมู่เฮาชาวเหนือ ลาวพวน ขึ้นพลับพลาล่องน่านใหญ่สร้อยเวียงพิงน้อยใจยาพรหมลิขิตบุพเพสันนิวาสซออื้อแล้วก็เพลงสุดท้ายก็คือเพลงใกล้รุ่งนั่นเองนะครับ อ่า